เผยนาทีมิย่าประสบอุบัติเหตุระหว่างแข่งรถ ก่อนหน้านี้ค่ะทำเอาตกอกตกใจกันสุดๆค่ะเมื่อมิย่านะคะประสบอุบัติเหตุขับรถแข่งพุ่งชนเข้ากำแพง ด้านพ่อพีทแม่เจ๋งนะคะ ออกอาการเป็นห่วงสุดๆ แต่ด้านแม่เจ๋งค่ะก็ได้เผยคลิปให้ได้เห็นว่าลูกสาวปลอดภัยดีแถมใจสู้ค่ะแข่งต่อแซงขึ้นมาได้อีกตั้งสามคันค่ะ และต่อมาค่ะแม่เจ๋งก็ได้โพสต์คลิปนาทีที่น้องมิย่ารถพุ่งชนเข้ากำแพงจนหน้ารถยับระหว่างแข่งรถพร้อมกับแคปชั่นว่าเอาคลิปตอนหมวยชนมาฝากค่ะหมวยบอกว่าสองคันหน้าเขา fight กันและกระทืบเบรกหมวยก็กระทืบเบรกตามเพราะกลัวชน หากเลี้ยวแล้วแต่เบรกล็อกเลยพุ่งชนเข้ากำแพง สังเกตล้อหน้าเลี้ยวแต่เบรกล็อกรถเลยไม่เลี้ยวตาม โชคดีที่ safety ไว้ดี ไม่กระแทกไม่เป็นอะไรเลย แต่หมวยใจสู้มากรีบถอยรถออกไปวิ่ง fight ต่อแซงขึ้นมาได้อีกสามคันใจเกินร้อยมากค่ะ
อ๋อโดนกันครับอ้าวโดนสะกิด
โอ้โห มี
แต่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่อ๋อมัวลุ้นเขาโดนกัน
อ่า
แล้ว
ถอดสายวอ
เจ็บเป้ามิย่า
เมื่อกี้ถ้ารัด belt ไม่แน่นนะพี่เขาบอกคนเมื่อวานหายปลาร้าหักเลย เขาให้ไปตรวจ
เจ็บไหมไม่เจ็บใช่เปล่า
ถ้าไม่หลุดออกไปอ่ะ
ก็ฟินเขาเบรกลึกไงแล้วเขาเบรกแบบเบรกกระทันหันแล้วหนูเบรกหนูก็เลยต้องเบรกกระทันหันแล้วเบรกล็อกไงก็เลยเบรกเข้าที่ฟิน ฟินเขาเข้าไอ้นี่ไงเขา
สภาพรถนะคะ ยับเยิน
เหมือนสภาพหัวหนูตอนเนี้ย
บูบี้ ทั้งคันเลย ดีไม่เป็นไรอะลูก
ไม่เป็นไร
ไม่เจ็บใช่เปล่า ดีรัดเบลแน่นไว้อะ
ด้านคุณแม่เจ๋งค่ะเผยว่าลูกสาวปลอดภัยดีค่ะแถมยังใจสู้กลับมาแข่งแซงได้ขึ้นมาอีกตั้งสามคันค่ะ